มีหลายคนถามมานะครับว่า พระสมเด็จที่เป็นกลุ่มพิมพ์ใหญ่อู่ทองเนี่ยนะครับถ้าเป็นอู่ทองหนึ่งมีแบบไหนบ้างซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาชมนะครับ เราจะมาชมตั้งแต่องค์ที่เป็นองค์เศียรโตนะครับแล้วก็ จากองค์นี้นะครับเราจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับในกลุ่มที่เป็นอู่ทองหนึ่งทั้งหมดนะครับสำหรับท่านที่ศึกษาเพื่อเรียนรู้ด้วยหรือท่านที่สนใจจะประกวดด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านนะครับที่ได้ชมคลิปนะครับช่วงนี้จะพูดถึงพิมพ์อู่ทองเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงคลิปเนี่ยอยู่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ อยู่ในช่วง สิบสาม เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสี่ เมษายนนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเราก็จะทำคลิปนะผมอาจจะทำคลิป ควบคู่กันไปครับกับคลิปที่ศึกษาในเรื่องของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับแล้วก็คลิปที่เป็นองค์ความรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริศนาปูนตำก็ดีแล้วก็ชมพระสวยนะครับซึ่งตอนนี้เราทำมาไกลแล้วเราเป็นพันกว่าคลิปแล้วหลายท่านเองที่เข้ามาดูก็บอกอยากให้ย้อนกลับไปดูแบบลักษณะของกล้อง สิบ เอ็กซ์ บ้างนะครับซึ่งเราจะมีสอดแทรกนะครับในคลิปที่แบบถ้าเป็นกล้อง สิบ เอ็กซ์ พกไปเนี่ยเราดูเนื้อแบบไหนเนี่ยถึงจะโอเคก่อนนะครับแม้ว่าเราจะมีมาตรฐานรองรับอยู่แล้วนะครับ PSDA ที่เราทำนี่แหละ นับตั้งแต่วัดแม่เหล็กแรงสูงความถ่วงจำเพาะ นะครับ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์การวัดกระแสไฟฟ้าต่างๆเนี่ย อันนี้มีหมดนะครับแต่ถ้าเกิดต้องไปด้วยตัวเองแล้วมีกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราจะดูอย่างไรนะครับซึ่งก็จะมีเนื้อพระที่เขาเรียกว่าเนื้อแบบแท้ตาเปล่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเอามาให้ดูได้ชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไปชมกันเลยว่าถ้าเป็นกลุ่มอู่ทองหนึ่งนะครับผู้ศิลป์พิมพ์ใหญ่ อู่ทองหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มไหนบ้างลักษณะอย่างไรบ้างครับ นะครับอย่างนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า ลักษณะเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอกเป็นลักษณะตัว วี เห็นไหมครับตรงมาเลยนะครับใบหน้าเนี่ยใหญ่นะครับค่อนข้างจะกลมแบบผลมะตูมใหญ่นะครับเข่าแน่นอนครับเข่าที่มีชายจีวรจะดูใหญ่ยกนะครับ เห็นไหมครับฐานเขียงก็ มีความเฉียงอ่อนๆนะครับทั้งคู่นะครับส่วนคมขวานฐานสิงห์ก็ใกล้เคียงกันเห็นไหมฮะมุมซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยจะแหลมกว่า นะครับซุ้มเนี่ยสมมาตรเลยเนี่ยถือว่า องค์ที่เป็นองค์เศียรโตเนี่ยแทบจะเป็น ถ้าเอาพิมพ์ดั้งเดิมเนี่ยเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ ในกลุ่มที่เป็นพิมพ์ ใหญ่ พุทธศิลป์อู่ทองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราดูขยับไปนี่คืออยู่ในกลุ่มอู่ทองหนึ่งนะครับอู่ทองหนึ่ง มาองค์นี้ นะครับ ใบหน้าดูค่อนข้างกลมนะครับอกเป็นตัว วี ตรงมาเหมือนกันนะครับเข่าด้านนี้ มีชายจีวรนะครับยกขึ้นเล็กน้อย นะครับ ฐานเขียงไหมครับเฉียงทั้งคู่ แล้วดูครับ คมขวานข้างสิงห์นะครับ มุมนี้มุมจะแหลมกว่าเห็นไหมครับนี่คือคุณสมบัติของกลุ่มเวลาเราจัดกลุ่มเนี่ยเราดูได้เลยนะครับ ถ้าใบหน้าเนี่ยค่อนข้างจะกลมหน่อยเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นอู่ทองหนึ่งนะครับถ้าไปเจออู่ทองสองไหมครับ อกก็จะเป็นตัว V ใช่ไหมครับใบหน้าเนี่ย จะไม่ได้เป็นลักษณะกลมละจะเริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับเกือบจะเป็นวงรีแล้วนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆลูกรักบี้ที่กว้างๆนะครับ สูงขึ้นไปนะครับแล้วตัว V เนี่ยจะเริ่มชัดเจนนะ V shape เนี่ยชัดเจนมากนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่ม อู่ทองหนึ่งเนี่ยใบหน้าก็จะค่อนข้างกลมมาก่อนนะครับซึ่งเราดูนี่นะครับ ลักษณะนะครับ เนี่ยคือการจัดกลุ่มจัดมาตรฐานนะครับต่อมาครับ ก็จะลักษณะนี้จะเจอบ่อยละนะครับที่เป็นกลุ่มช่างสิบหมู่ละ ใบหน้าจะดูใหญ่นะครับ นะครับถ้าเราตัดตรง บริเวณที่เป็น รัศมีเปลวนะครับหรือที่เราเรียกเกตนะครับก็จะดูกลมเลยเห็นไหมครับลักษณะนี้นะครับแต่ว่าจะมีความรู้สึกเป็นลักษณะรูปกรวยมาวางอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้ดูเหมือนกับ ดูเหมือนหน้าจะยาวขึ้นเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วคือกลม นี่นะครับ แบบผลมะตูมเนี่ยแล้วก็เป็นกรวยขึ้นไปจรดซุ้ม นะครับซุ้มก็จะมีลักษณะซุ้ม สมมาตรนะครับเข่าด้านนี้ที่มีชายจีวรก็จะยกขึ้นอกเห็นไหมครับเนี่ยลักษณะตัว วี ใหญ่หนาๆตรงๆนะครับ ส่วน คมขวัญฐานสิงห์บริเวณนี้ก็จะเฉียงแหลมขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะชันขึ้นฐานเคียงก็เฉียงทั้งคู่นะครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือกลุ่มเผื่อท่านมีนะครับ องค์นี้ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นกรอบกระจกด้านสามชั้นด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระแบบเดียวกันครับ เห็นไหมครับใบหน้าค่อนข้างจะกลมนะครับอกเป็นลักษณะนี้ แบบตัว วี นะแต่ฝั่งนี้อาจจะมีลักษณะ โค้งเล็กน้อยแล้วแต่พิมพ์นะครับส่วนเข่าจะเห็นชัดเจนเลยว่าเข่า ด้านซ้ายองค์พระขวามือเราเนี่ยดูใหญ่ยกขึ้น กับบริเวณที่เป็นชายจีวรนะครับส่วนบริเวณนี้ชัดเจนนะครับ คมขวานฐานสิงห์นะครับ ฐานแข้งสิงห์เนี่ยบริเวณด้านซ้ายมือเราของพระก็จะแหลมขึ้น ด้านนี้ก็จะค่อนข้างชันเห็นไหมครับชันแบบนี้ตั้งตรงอันนี้จะเป็นมุมแหลมแทงออกไปนะครับส่วนฐานเขียงก็เฉียงเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นองค์นี้นะซุ้มค่อนข้างสมมาตรนะครับอันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม อู่ทองหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับกลุ่มนี้ นี่นะครับ ก็คืออ่าอันนี้ลืมไปครับถ้าเป็นกลุ่มกรอบกระจกนี้ เราจะพบนี่ครับ ขอบล่างฟันหนูนะครับจะพบขอบล่างฟันหนูซึ่ง มีทั้งพิมพ์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ นี่เทียบนะครับแต่ว่าอยู่กลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับ พอเป็นองค์นี้ใหญ่ขึ้นนะครับก็ชัดเจนเคยดูไปแล้วนะครับ ใบหน้าจริงๆแล้วคือกลม เกศเป็นลักษณะกรวยมาวางนะครับบางทีวางเอียงบ้างนะครับ องค์พระก็จะหนานะครับบริเวณซ้ายมือเราเนี่ยตรงเลยนะครับขวามือเนี่ยมีโค้งเล็กน้อยนะครับเข่าซ้ายองค์พระใหญ่ยกขึ้น คมขวานแข้งสิงห์นี่ชัดเจนนะครับเวลาดูนะบริเวณนี้ค่อนข้างตรงนะครับ วันนี้แหลมนะครับเป็นมุมแหลมแทงเข้าไป นะครับนี่ก็คือจัดกลุ่มได้ง่ายไม่ยากเลยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ชมทั้งกลุ่มนะครับทั้งกลุ่ม นี่เนื้อปูนเพชรนะครับเราดูบ่อยๆแล้วจะเข้าใจนะครับ เห็นไหมครับเข่าบริเวณนี้ยกขึ้นนะครับชายจีวร ใบหน้านะครับ ถ้าผมปิดตรงนี้ก็คือแบบแทบจะเป็นมะตูมกลมเลยนะครับแต่ว่ากรวยเนี่ยเป็นลักษณะ รัศมีเปลวเนี่ยเป็นลักษณะกรวยสามเหลี่ยมมาวางซึ่งจะผิดกับกลุ่มสุโขทัยนะครับที่จะเป็นแบบลักษณะ หน้าเนี่ยจะกลมหรือเป็นเสี้ยมก็ดีแต่พระเกศเนี่ยตัดตรงขึ้นไปเลยแต่ถ้าเป็นกลุ่มเนี้ยอู่ทองเนี่ยจะเป็นลักษณะกรวยนะครับเนี่ยอู่ทองหนึ่งซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายตามพุทธศิลป์ไปแล้วท่านสามารถกลับไปดูได้นะครับกลับไปดูได้ นะครับแล้วก็ บริเวณคมขวานฐานสิงห์นะครับเห็นไหมครับตรงด้านซ้ายมือเราขวางพระบริเวณนี้จะแทงแหลมขึ้นไปนะครับบริเวณนี้ชันขึ้นนะครับ นี่ฐานเขียงก็สอบตรงเล็กน้อยนะครับอันนี้แหละคือกลุ่มนะครับที่เป็น พิมพ์ใหญ่อู่ทองแม้แต่กรุวัดกัลยานะครับที่เป็นลักษณะพิมพ์นี้ก็มีนะครับ เหมือนกัน แต่คนละแม่พิมพ์กันนะครับคนละแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมี เกศลักษณะกรวยเห็นไหมจรดซุ้มใบหน้าใหญ่เลยนะครับ เข่าด้านนี้จะใหญ่นะครับใหญ่ยก สัมพันธ์กับชายจีวรนะครับอกเห็นไหมเป็นลักษณะวีใหญ่หนาๆนะครับ ฐานเขียงอันนี้อาจจะเจอคราบลักด้วยนะให้ดูเฉียงเยอะแต่นี้ก็เฉียงประมาณเดียวกันนะครับ คมขวานฐานสิงห์นะครับบริเวณนี้จะแหลมกว่านะครับอันนี้ จริงๆนี่ชันอยู่แค่นี้นะครับอันนี้ก็คือต้องดูลักษณะของลักด้วยนะครับ นี่นะครับ ผิวพระเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ดูบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยเราก็ จะเข้าใจนะครับแล้วก็ แม้แต่พระที่ เป็นสกุลช่างสกุลวังที่ดูก็กลุ่มเดียวกันลักษณะเดียวกัน บริเวณนี้ใหญ่เห็นไหม ใบหน้าถ้าใหญ่อย่างนี้ใหญ่กลมเนี่ยใช่ แต่ถ้าหน้าเป็น ลักษณะจะไปวงรีแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปสู่นะครับเป็นเขาเรียกว่า อู่ทอง สองนะครับ ส่วนดูค่อยๆดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ดูกลุ่มที่เป็นพิมพ์พระประธานด้วยซึ่งจะมีลักษณะแปลกไปเพราะมีกลุ่มพระพิมพ์หลวงวิจารณ์อยู่ด้วยนะครับ องค์ตรงกลางที่ท่านเห็นนี่ก็ยังอยู่ในอู่ทองหนึ่งเหมือนกันนะครับ ใบหน้าก็ยังเป็นกลมอยู่นะครับเนี่ย นะครับอกผายเป็นตัว วี นะครับ อ่าอกเป็นตัว วี นะครับเนี่ยลากตรงมา แล้วก็เข่าบริเวณนี้ยกขึ้นนะครับเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหม คมขวานฐานสิงห์บริเวณนี้จะแหลมกว่านะครับ ฐานเขียงเฉียงทั้งคู่นะครับเพียงแต่องค์พระจะบางนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้หนามากแต่เราก็ดู ดูใบหน้าดูพระพักตร์เป็นหลักนะครับถ้าออกเริ่มวงรีปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะไปสู่อู่ทองสองและอู่ทองสามนะครับ แล้วก็ดูกันให้จุใจไปเลยนะครับ องค์นี้ก็ใช่ นะครับใช่หมดนะครับ ท่านก็ สามารถสังเกตดูได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะครับกลุ่มที่เป็นพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์อู่ทองหนึ่งนะครับอู่ทองหนึ่ง นะครับค่อยๆดูแล้วก็ดูว่าท่านมีพระที่สอดคล้องไหมนะครับเตรียมนะครับหลังสงกรานต์นะครับจะประกาศนะครับโปรโมชั่นทั้งหมดนะครับแล้วก็วิธีการตรวจที่จะเข้าประกวดแล้วอย่างที่บอกครับท่านผ่านงานประกวดไปแล้วเนี่ยนะครับในรอบที่สองเนี่ยเข้าสู่มาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการประกวดที่เป็นงานใหญ่นะครับท่านที่เคยเข้าร่วมมาแล้วต้องขอบคุณนะครับแล้วก็เราก็จะทำมีฐานข้อมูลของการประกวด ในรอบสองนี้จะมีการทำ Metaverse ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วจะนำไปสู่นะครับ การเผยแพร่นะครับมีการเชิญชวนนะครับ ผู้สนใจที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามาในระยะถัดๆไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมดนะครับค่อยๆปูพื้นฐานนะครับความเข้มแข็งนะครับของระบบต่างๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นครับก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น และเดี๋ยวจะมีการขยับนะครับไปสู่การสร้างองค์ความรู้นะครับ ขอให้ท่านติดตามนะครับ เราจะเดินทุกมิตินะครับ ขยายไปสู่ มาตรฐานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีการสร้างองค์ความรู้อีกนะครับที่เป็นองค์ความรู้ที่มีการรับรองทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือนะครับมิติใหม่ของการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์สู่การอนุรักษ์นะครับและเผยแพร่พุทธศาสนาครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราและมูลนิธิพลังบุญด้วยนะครับ และที่สำคัญรอบนี้ เป็นการประกวด ที่จะทำฐานข้อมูลเข้าสู่ฐานข้อมูลดิจิทัลไปสู่การทำ เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวจะมีการอธิบายเรื่อง เอ็น เอฟ ที อีกทีนะครับโดยบริษัทเจ้าพระยา เจ พี วาย ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ